หลบสปอยวันนี้นะครับกับ Sonic the Hedgehog สาม ขอทิ้งท้ายหนังปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยหนังครอบครัวสนุกๆ ที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
Take it easy, baby. You had and lay that thing on me. I better come on, come on, come on, come on. Give it to me now, baby.
Sonic สาม กลับมาอีกครั้งนะครับ พร้อมผู้กำกับ Jeff Fowler แล้วก็ทีมเขียนบทจากภาคเก่านะครับ รวมถึงนักแสดงนำอย่างจิมแคร์รี เบนชวอตส์ อิดริสเอลบา เจมส์มาร์สเดน และก็อีกหลายๆคนนะครับ โดยที่ภาคนี้ Sonic Knuckles แล้วก็ Tails ต้องมาเผชิญหน้ากับวายร้ายสุดแข็งแกร่ง ที่เกริ่นมาตั้งแต่ภาคที่แล้วนะครับ อย่าง Shadow ที่ให้เสียงโดย Keanu Reeves ส่วนตัวผมมองว่าดีสุดใน สาม ภาคนะครับ เหมือนผู้กำกับน่าจะเริ่มจับทางได้มากขึ้น หลังจากที่ภาคแรกเนี่ยเน้นที่ตัว Sonic กับมนุษย์เป็นหลัก แล้วพอภาคต่อมาเริ่มแนะนำตัวละครจากเกมมากขึ้นนะครับ มาที่ภาคนี้ถึงแม้ว่าตัวละครจะค่อนข้างเยอะนะ แต่ผมว่า balance ได้ดี เหมือนฝั่งมนุษย์เนี่ยเริ่มถอยบทบาทมาเป็นตัวละครสมทบแล้ว เหลือไว้เฉพาะตัวหลักๆ แล้วก็อาจจะเน้นไปที่จิมแคร์รีที่ภาคนี้แสดงเป็น สอง ตัวละคร แกทำได้ดีเหมือนเดิมนะ คือ สอง ตัวละครที่เล่นก็ไม่ได้ดูซ้ำกันอะ่ะ คือมีความแตกต่างกันอยู่ แล้วก็เรียกได้ว่าแบบตลกคูณ สอง เลย คือผมเห็นแกเล่นโซนิกทั้ง สาม ภาคอะ่ะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแกต้องสนุกมากๆแน่ๆกับบทเนี้ย โดยเฉพาะภาคนี้ที่เป็นตัวเองสุดๆนะครับ ต้องขอบคุณทางค่ายด้วยที่อุตส่าห์พาแกกลับมาเล่นเรื่องนี้ได้นะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประกาศว่าจะพักจากการแสดงไปเมื่อสักประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ ในส่วนสเกลของหนังโซนิกก็เรียกได้ว่าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อาจจะด้วย budget ที่เพิ่มขึ้นตามกระแสนิยมนะครับ ภาคนี้พอได้ Shadow มาเสริมเนี่ย มันมีความแบบสมน้ำสมเนื้อนะ แล้วพวกฉากแอคชั่นเนี่ยคือมันมาก แล้วหลากหลายด้วยนะครับ บางช่วงนี้ให้ feel คล้ายกับ Mission Impossible เลย แถมในเรื่องนี้ก็เล่นมุกล้อเลียนด้วยนะครับ คือในทุกภาคเนี่ยมันสนุกด้วยความที่แบบเหมือนเขา refer พวก pop culture ต่างๆ มาเป็นมุกตลกด้วยเนาะ แล้วตอนท้ายที่ซัดกันนี่ก็มันอย่าง Dragon Ball นะครับ ผมชอบที่ภัยคุกคามของภาคนี้มันดูยิ่งใหญ่ตามขนาดทีมของ Sonic นะครับ คือมันไม่สามารถทำคนเดียวได้แล้วจริงๆอ่ะ คือมันต้องช่วยกัน แล้ว ซี จี ไอ ผมว่าก็ดีกว่า สอง ภาคแรกนะ อย่าง สอง ภาคแรกเนี่ยมันอยู่ในเมืองสว่างๆ มันอาจจะดูมีลอยๆ บ้างนะครับ ส่วนภาคนี้โดยเฉพาะฉากแอคชั่น ทั้งแสงทั้งสีของตัวละครที่มันฉูดฉาดเนี่ย ผมว่าทำได้ดีเลยทีเดียว นอกจากฉากแอคชั่นมุกตลกนะครับ ที่ภาคนี้ทำได้ดีกว่า สอง ภาคแรกคือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร รวมถึงซีนอารมณ์นะ ทั้งความสัมพันธ์ของโซนิกกับ Knuckles Tails นะครับโซนิกกับตัวทอมเอง หรือ backstory ของ Shadow นะครับ แม้กระทั่ง part ของ ด็อกเตอร์ Robotnik ของจิมแคร์รีเนี่ยที่แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ เพราะส่วนใหญ่แกเน้นตลกอย่างเดียวใช่ไหมครับ พวกองค์ประกอบพวกนี้ผมว่ามันทำให้คนดูเนี่ยเข้าอกเข้าใจแล้วก็อินไปกับตัวละครได้มากขึ้นนะ บวกกับความผูกพันที่เรามีให้กับตัวละครมาตลอด สาม ภาค ผมว่าเฮ้ยซึ้งเอาเรื่องเลยสำหรับ Sonic the Hedgehog สาม ผมให้ เจ็ด เต็ม สิบ เต็มอิ่มแน่นอนนะครับสำหรับแฟน Sonic แล้วก็ end credit ทั้ง สอง ฉากเนี่ยถือว่าห้ามพลาดนะ โดยรวมถือว่าเป็นหนังครอบครัวที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่งเลย แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับสำหรับภาคนี้นะ คิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับหลบสปอย
Come on, sexy mama, you're just the way I want you.
Be.